สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พี่น้องที่น่ารักเช่นเคย พี่น้องจ๋าวันนี้ก็มาพบกับพี่ใจพารวยเนาะ พี่ใจจะพามาสรุป4นอยนะคะ ของวันที่4ของวันที่12เนาะ4นอยของวันที่12นะคะพี่จ๋า ก่อนไปสรุปแล้วก็ฟังคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องจ๋า รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อความสนุกสนานก็ได้นะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเลยพี่น้องจ๋าโอเคเรามาสรุปกันเลยเนาะ สำหรับเฉพาะกิจนะคะนอยเฉพาะกิจนะคะผลที่ออก 78250 นะคะ พี่ใจไปเข้าในชุดรวมเนาะพี่น้องจ๋า82 นะคะ50 ก็ไม่มีนะคะเพื่อนๆจ๋า50 พี่ใจไม่มีนะคะ สำหรับวิ่งรูดก็หลุดนะคะวันนี้นะคะ เมื่อวานเนี่ยเข้าทั้ง5นอย วันนี้ก็หลุดตั้งแต่นอยแรกเลยนะคะ พี่น้องจ๋าก็ขอโทษขออภัยเนาะ มีเข้ามีหลุดเนาะไม่ว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋า ต่อไปนอยพิเศษค่ะพี่น้องจ๋านอยพิเศษผลที่ออก23303นะคะ ไปเสนอยืนหนึ่งอยู่หลักร้อยพี่น้องจ๋าเลขวิ่งเนาะ ก็33พี่ใจก็ไม่มีนะคะ03ก็ไม่มีนะคะ มีแต่เด่น3นะคะเพื่อนจ๋ามีแต่เด่น3เลขพี่น้องเนาะไปเข้าแต่เด่น3เลขพี่น้องนะคะ ถ้าเกิดใคร จะหยิบจับเอาในชุดรวมอย่างเดียวที่พี่ใจบอกไปวิ่งไปรูดนะคะ ต่อไปนอยปกตินะคะนอยรัฐบาลนะคะผลที่ออก06544นะคะพี่น้องจ๋า65ก็มานะคะ เห็นไหมพี่ใจบอกว่า มันจะอยู่ในโลกเนาะ เขาสามารถมาได้ ถ้าตัวที่พี่ใจไม่เจาะไม่ใช่ว่าเขาไม่มาเข้ามานะคะมา65แล้วก็เข้าเด่น5วิ่งรูดนะพี่น้องจ๋า นะคะ65เนาะเข้าเด่นวิ่งรูด5แล้วก็ข้างล่าง44ค่ะพี่น้องจ๋าล่าง44ก็เข้าเบิ้ลเข้า วิ่งรูดเนาะเขาก็มาในเด่น4ตัวพี่น้องนี่ เลขพี่น้องกับ7นะคะ ก็ อันรอบนี้ก็ได้2เด้งนะคะ ตัวแอดเองก็ได้นะคะพี่น้องรอบนี้นะคะ2เด้ง ต่อไป VIP ค่ะพี่น้องจ๋ารอบ VIP ผลที่ออก02606นะคะ ก็เข้าทั้งสองในชุดรวมนะคะ ตัวกลับนะคะพี่น้องจะตัวกลับทั้งคู่เนาะ6226แล้วก็06นะคะ เข้าตัวกลับเนาะแต่สำหรับวิ่งลูดก็ หลุดนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับวิ่งลูดก็หลุดอีกแล้วนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ อันนี้ก็เข้าในชุดรวมนะคะพี่น้อง อันนี้วิ่งลูดนะคะ2เด้งนะคะ วันนี้ก็เข้า2นอยเนาะเข้าชุดรวมกระเด่นวิ่งลูดนะคะพี่น้องจ๋าก็ มีเข้ามีหลุดเนาะไปต่อกันเลยค่ะวันที่13นะคะต่อวันที่13กันเลยนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้พี่ใจก็ได้เด่นชุดรวมเนาะได้เด่นรวมอยู่ที่019นะคะ9กับ6ตัวเดียวกันเนาะ สำหรับตัวเด่น0พี่ใจก็วางให้นะคะตัวเจาะด้วยนะคะเพื่อนๆก็ดูตามนี้นะคะ เพื่อนๆชอบก็จดไว้แคปไว้ไม่ชอบก็ผ่านไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นแยกนอยให้สำหรับไว้ วิ่งรูดนะคะหรือว่าใครจะจับคู่ ก็ได้นะในนี้เอาเป็นจับคู่ตัวเด่นนะเพื่อนชอบตัวไหนก็ไปจับกันในนี้ก็ได้เลยนะคะพี่น้องจ๋า เขาสามารถมาได้หมดเนาะก็ไปเปรียบเทียบกับ ชุดเด่นรวมก่อนนะคะพี่น้องก็ถ้าเกิดเราก็มาดูตัวเจาะว่ามันเด่นวันนี้เด่นมี1นะคะมี1เนาะ เราก็ต้องดูว่าตัว1แล้วก็มี0เด่นนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็มี6มี9นี่จะเป็นตัวเดียวกันนะ พี่น้องก็เป็นอย่างนี้นะคะ พี่ใจจะพูดประจำเนาะถ้าเกิดเอาชุดใดชุดหนึ่งไปสมมติว่า90ก็ต้องเอา60นะคะพี่น้องเพราะว่าเวลาพี่ใจไปดูเขาถ่ายทอดสดอะ เวลาเลขออกเนาะเวลาผลออกชอบบอกว่า โอ้ย6ไป9เราลืมกลับอะไรเงี้ยพี่ใจก็จะเขียนไว้ให้ นะคะเผื่อพี่น้องจะนึกออกว่ามันจะต้องเอาอย่างนี้นะคะพี่น้อง มันต้องเอาไปด้วยเนาะอันนี้ก็คือทุกตัวนะถ้าพี่น้องชอบตัวไหนเนาะ พี่ใจจะกะทำ ลูกศรชี้ไปนะคะพี่น้องจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไปอีกหนึ่งคลิปนะคะพี่น้องจ๋า ฝากขอบคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมแล้วก็ได้ตัวเลขสวยๆใครก็ยินดีกับใครที่ได้ โชคลาภไปด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ